โอปป้าทำคิมบับให้เรา เดี๋ยวเราทำต้มงูสิงให้โอปป้ากิน
โอ้อยากลองชิมครับ
อยากลองชิม
ไม่ใช่อาหารไทยไหมครับ
โอปป้ารู้จักต้มงูสิงไหม
ไม่รู้จักไม่ทราบครับ เป็นอะไรครับ
อยากจับเลยไหมตอนนี้
แปลว่าอะไร
จับได้เลยยังไม่ตายด้วย
เอาละฮะนี่เป็นอุปกรณ์นะครับ และหนุ่มโสดจะทำคิมบับให้พวกเรากิน เฉพาะที่เปิดไฟเท่านั้นนะฮะ เชิญได้เลยครับ เชิญได้เลยครับ
ครับผม
น่ารักอ่ะ
อุ้ยน่ารักมาก
มีความแบบหนังเกาหลีคิงดอมมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่คิงดอมไม่ใช่
ก็หนูอยากไปดูอ่ะ
มาดูข้างบนกัน
ขออนุญาตดูนะคะ
น่ากินมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ แรงมาก
ฉันทำแทนทุกคน
อ๋อ
วิธีทำคือทำยังไงคะ
วิธีทำเอ่อต้องต้องใส่เกลือที่เอ่อข้าวครับ
กินอาหารไทยไหมปกติ
ปกติชอบอาหารไทยกว่าอาหารเกาหลีครับจริง
ๆ
เอางี้นะอาหารอร่อยเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าตอนเนี้ยตัวหอมมาก
ใช่นอกจากตัวหอมคืออะไรรู้ไหมหลังหูขาวมากสามสิบหนุ่มโสดนี่น่ารักหมดเลยไหม
ปกติสเปคเราชอบแบบไหน
ๆเอ่อปกติคนธรรมดาใจดีครับ
ใจ
รักแมวมากรักแมวมากคนรักแมวมาก
รักตัวเองก่อนค่ะดูแลตัวเองด้วย
อยากกินอ่ะ
ตั้งแต่มาเมืองไทยไม่ทำกิมบับครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ ก็เลยผมอยากทำกิมบับให้ทุกคนครับ
อ๋อ น่ารักโอปป้าทำคิมบับให้เรา เดี๋ยวเราทำต้มงูสิงให้โอปป้ากิน
โอ้อยากลองชิมครับ
อยากลองชิม
ไม่ใช่อาหารไทยไหมครับ
โอปป้ารู้จักต้มงูสิงไหม
ไม่รู้จักไม่ทราบครับ เป็นอะไรครับ
อยากจับเลยไหมตอนนี้
แปลว่าอะไร
จับได้เลยยังไม่ตายด้วย แม่แม่คนเกาหลีอยากกินต้มงูสิงไงเมื่อกี้เราถามไปแล้วเขาบอกว่าอยากลองต้มงูสิง
อันนั้นใส่งูสิงไปเพิ่มได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
งูใครอ่ะงูใครอ่ะงูพี่นะเอางูใคร
โอ้ยอย่าแกล้งเขา
โอป้าเป็นคนโรแมนติกไหม
ปากหวานครับ
อยากชิมจังเลยอะอยากชิมจังเลยอะ
อ๋ออยากชิมคิมบับเหรอโอเคอุ้ยน่ากินอ่ะ
อุ้ย
ป้าปากหวานเหรอน้องเราเบาหวาน
ปลาน่ากินเอาปลา
อุ้ยเต็ม
พูดอะไรระวังถือมีดอยู่ตอนนี้
น่ากินมากเลยค่ะ เต็มมือพอดีเลยค่ะ
อืม
อ๋อแล้วก็โรย
อ๋อนะอีส
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
ผมอยากให้คุณเป็นคนนำเสนอเลยฮะเชิญฮะ
เฮ้ยเป็นไงแดกมันจระเข้เลยทำดีมากเล็กเผื่อเขาชอบคนกินมุมมามเขาใส่หน้าแล้วปิดไฟเลย
อร่อยมาก
ใช่ไหมมีผักใช่ไหม
เน้นแป้งมัน
เอาแครอทไหม
ก็ค่ะ นาไม่กินไม่เอาได้ ก็เหมือนเขาต้องซอยซอย
โอป้าป้อนได้ไหมคะ
อะไรนะครับไม่
ห้ามป้อนห้ามป้อนห้ามป้อนไม่ห้ามป้อน
เองดิไม่มือเหรอมันใหญ่มาก
ไม่ social distancing ไหมครับ
social distancing เขาบอก social distancing เข้าใจไหม
เว้ย
ขอบคุณครับ
ทีนี้
มันต้องทานนะครับอร่อย
อร่อยไหมรสชาติเป็นยังไง
อร่อยมากครับ
อร่อยนะ
แค่เห็นหน้าเขาก็อร่อยแล้วทางที่ยังไม่ได้ทานก็อร่อยมาก
โอเค
ขอบคุณครับ